ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงเสี่ยงทายไพ่ยิปซีกันนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทั้งท่านที่รับชมเป็นประจำและท่านที่มาใหม่นะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้ช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับ ผมทำการดูดวงด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียวเท่านั้นไม่มีทีมงานไม่มีผู้ช่วยไม่มีลูกศิษย์และไม่มีแอดมินใดๆทั้งสิ้นไม่อนุญาตให้ใครทำแทนนะครับนะโปรดระวังคนแอบอ้างนะ และที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้น ไม่มีการชวนทำบุญ ไม่มีการชวนลงทุน ไม่มีการแปะเลขบัญชีใดๆ ไม่ขอผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ สมัยนี้มีอะไรแปลกๆมากมายวิธีเอาตัวรอดคืออย่าไว้ใจคนง่ายๆ อย่าโอนไวอย่าใจอ่อน อย่าเชื่อคนง่าย และอย่าโอนเงินให้ใครประมาณนี้โอเคครับ มาเข้าเรื่องดูดวงกันเลยนะครับ วันนี้เราก็จะมาดู random เสี่ยงทายไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับ ในหัวข้อที่ว่าคุณกำลังจะมีโชคดีมหาศาลจากบุญเก่าที่คุณเคยทำไว้ เออ หัวข้อน่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ คุณกำลังจะมีโชคดีมหาศาลจากบุญเก่าที่คุณคุณเคยทำไว้นะครับน่าทำใจสบายๆนะครับ ผมจะใช้ไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีสองสำรับในการเสี่ยงทายร่วมกันนะเพื่อให้เกิดความแม่นยำสูงสุดเท่าที่จะเป็นไปได้ตามความเชื่อ การพยากรณ์นี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่างไรก็ตามเราอ้างอิงเนื้อหาตามแนวทางสากลนิยมตำราสากลผมไม่ได้มีพลังวิเศษแต่อย่างใดนะ โอเคมาเริ่มกันเลยครับทำใจสบายๆนะครับ มาเสี่ยงทายไปด้วยกันนะครับ คุณกำลังจะมีความโชคดีมหาศาลที่ได้มาจากบุญเก่านะครับที่คุณเคยทำไว้นะ คุณจะมีโชคดีมหาศาลที่ได้จากบุญเก่าที่คุณเคยทำไว้ไพ่ใบแรกวันนี้คุณได้ไพ่ โอ้โห The World ยินดีด้วยสุดๆ รับไว้เลยผมรับด้วยคนใบแรกมาก็ The World แล้วสุดยอดมากๆ เมื่อ The World ปรากฏออกมาตามความหมายตามแนวทางสากลนิยมตำราสากลว่าไว้ว่า The World คือ complete นะสำเร็จเสร็จสิ้นสมบูรณ์แบบ perfect อยากได้อะไรได้นะ ติดต่อค้าขายทำธุรกิจใดๆในต่างประเทศก็โดดเด่น การเจรจาทางไกลเด่นมีโอกาสพบปะเพื่อนฝูงกัลยาณมิตรต่างชาติก็ได้ที่แน่ๆคำจำกัดความเขาคือ complete อยากได้อะไรได้สำเร็จแน่นอนใบแห่งความสำเร็จขึ้นมาใบแรกอืมไม่ธรรมดาวันนี้ หยิบมาใบแรกก็ดีเลยมาดูใบถัดๆไปกันนะครับ พลังงานเริ่มต้นดีก็น่าจะไปได้ดี เดี๋ยวมาดูกันซิว่าจะมีคุณงามความดีอย่างไร จะมีอุปสรรคใดๆหรือไม่คุณไม่ต้องกลัวนะครับดวงดีรับไว้ถ้ามีอะไรออกมาเตือนเราจะหาวิธีแก้ไขให้นะ ฮ่าแปดถ้วย ไม่ต้องกลัวแปดถ้วยอ่าไพ่ใบนี้ Eight of Cups นะครับตำราสากลว่าไว้เมื่อแปดถ้วยออกมาเขาออกมาแนะนำให้ move on จากอดีต อย่ายึดติดอดีตให้เดินออกมาจากสิ่งที่ไม่ใช่แล้วชีวิตคุณจะดีงามเอง คุณแต่ละคนมีสิ่งที่เรียกว่ามีอดีตที่ไม่เหมือนกันในแต่ละท่าน ขอให้แต่ละท่านพิจารณาดูเองว่าสิ่งใดควรเก็บรักษาไว้สิ่งใดควรทำต่อ หรือสิ่งใดควรเดินออกมาซะแบบนี้นะครับ อย่าไปยึดติดอดีตมากมายเดินหน้าต่อไปแล้วชีวิตจะดีนะครับ ประมาณนี้ท่านที่มีอดีตฝังใจก็พยายามทำใจให้สบายๆเป็นใช้ได้นะ ปัจจุบันของคุณมีค่ากว่าเอออดีตเอาไว้เป็นบทเรียนได้เป็นแนวทางได้ สำคัญที่สุดคือชีวิตในปัจจุบันนะครับ นี่ปัจจุบันโชคดีตามหัวข้อเลยนะ คุณกำลังจะมีโชคดีมหาศาลจากบุญเก่าที่คุณเคยทำไว้แล้วหนึ่งเหรียญ Ace of Pentacles ก็ออกมาเห็นเห็นเลยโอ้โห โชคดีมหาศาลกำลังจะมาแล้ว ใบนี้ตำราสากลว่าไว้ว่าเมื่อหนึ่งเหรียญ Ace of Pentacles ปรากฏออกมา คุณกำลังจะมีโชคลาภโชคใหญ่ด้วย เออโชคลาภเป็นอะไรได้บ้าง เป็นไปได้ทั้งการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคลอตเตอรี่อะไรแบบนี้ หรือแม้แต่การรอคอยเงิน รอคอยทรัพย์สินจากแหล่งใด ๆ ก็แล้วแต่มรดกเงินจากลูกหนี้เงินจากผู้หลักผู้ใหญ่เงินโดยเสน่หา หรือแม้แต่ได้โชคลาภที่ไม่ใช่เงิน เป็นไปได้ได้ของถูกใจแบบนี้นะครับ หรืออย่างน้อยที่สุดถ้าไม่ได้เป็นเงินไม่ได้เป็นสิ่งของ คุณจะได้เป็นทางความสบายใจหรือได้สุขภาพที่ดีงามมีความสุขกายสบายใจแบบนี้ก็เป็นไปได้เช่นกัน อย่างน้อยที่สุดเอาเป็นว่ามีโชคดีก็แล้วกันนะครับ รับไว้เลยนะ ผมรับด้วยคน <laughs> สามใบแรกก็ดีงามนะครับ มาดูกันต่อนะ ความโชคดีที่คุณกำลังจะได้รับนะ โชคดีมหาศาลจากบุญเก่าของคุณ โอ้สองไม้เท้า Two of Wands สอดคล้องกับ The World ใบแรก The มี The World ออกมามีสองไม้เท้าออกมา มีคุณผู้ชมท่านใดที่ทำธุรกิจทำกิจการเกี่ยวกับต่างประเทศหรือไม่ เออทำเว็บไซต์งานออนไลน์ติดต่อสื่อสารนำเข้าส่งออกแบบนี้โดดเด่นนะครับ นี่คือความหมายแรกธุรกิจกิจการทางไกลหรือการติดต่อคนต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลเด่นมาก และความหมายที่สองคือไม่ว่าคุณจะติดต่อต่างชาติหรือไม่ก็อย่างไรก็แล้วแต่กิจการใดๆของคุณมีโอกาสก้าวหน้า สิ่งที่คุณรอคอยกำลังใกล้เข้ามามีโอกาสที่จะฝันเป็นจริงนะช้าเร็วแล้วแต่วาสนาแต่ละท่านแล้วก็ความใหญ่โตของกิจกรรมนั้นๆ ถ้าเป็นกิจกรรมงานสเกลใหญ่อาจต้องรอนานหน่อย แต่ถ้าเป็นกิจกรรมเล็กๆ อาจจะได้ภายในไม่กี่วันนี้หรือไม่กี่สัปดาห์นี้ก็เป็นไปได้นะครับ ประมาณนี้คาดหวังได้ถึงความสำเร็จมาแล้วและธาตุไฟก็เด่นนะ โอเคไปกันต่อ การดูดวงเสี่ยงทายแบบนี้ คุณจะเป็นธาตุใดราศีใดก็ได้ดูได้ทั้งหมดนะครับ โอเคไปกันต่อนะครับ โอ้เก้าดาบ Nine of Swords ช่วงนี้หรือช่วงเวลาที่ผ่านมาสักไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ คุณมีเหตุการณ์ใดๆที่รบกวนจิตใจอยู่หรือไม่ เช่นอาจจะขัดแย้งกับคนในครอบครัว ขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน ขัดแย้งกับลูกค้า ขัดแย้งกับเจ้านาย หรือแม้แต่มีความกังวลใจใดๆในเรื่องส่วนตัวที่ไม่เกี่ยวกับใครเลยที่ทำให้คุณคิดมากคิดหนักคิดวกวนอยู่ในหัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลากลางคืนทำให้นอนไม่หลับฝันร้ายสะดุ้งตื่นกลางดึกอะไรแบบนี้มีอาการเหล่านี้หรือไม่ ถ้ามีขอให้พยายามทำใจให้สบายสงบเป็นสมาธิเข้าไว้นะครับ อาจจะดูพูดง่ายดูเหมือนทำยากแต่จริงๆไม่ยากเลย คนเราถ้าใจจดจ่อกับอะไรก็มักจะได้สิ่งนั้นตามที่คิดตามกฎของแรงดึงดูดนะครับ ตามความเชื่อนะ ถ้าคุณคิดสิ่งดีๆคิดถึงความสบายใจความสบายใจจะวิ่งเข้าหา แต่ถ้าคุณคิดถึงกังวลไม่จบไม่สิ้นขออนุญาตแนะนำนะไม่ได้ว่านะถ้าคุณกังวลไม่จบไม่สิ้นความกังวลนั้นมันจะวนลูปอยู่ในหัวอยู่อย่างนั้นแหละปวดหัวโดยใช่เหตุนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีปัญหาใดกำลังวิตกกังวลอยู่ขออนุญาตแนะนำให้พยายามทำใจให้สงบเป็นสมาธิที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับคุณไม่ต้องกลัวนะเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องชั่วคราวทุกสิ่งทุกอย่างล้วนชั่วคราวปัญหาก็ชั่วคราวเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเดี๋ยวเกิดขึ้นได้เดี๋ยวก็มีทางแก้ผมเชื่ออย่างนั้นใบแรกวันนี้คือ The World อย่าลืมนะใบแรกวันนี้คือ The World ทุกสิ่งทุกอย่างมีทางออกและกำลังจะมุ่งหน้าไปสู่ความสำเร็จเออไม่ธรรมดานะครับทรงไพ่ขนาดนี้อ่า นี่ไง ราชาดาบ King of Swords ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่คุณจะมีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุน กิจการกิจกรรมใดๆของคุณอยู่ในสายตาผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายหรือญาติผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดใดๆก็แล้วแต่หรือแม้แต่คนรุ่นเดียวกันที่เขามีตำแหน่งสูงกว่าใดๆแบบนี้อายุไม่สำคัญสำคัญที่การเป็นผู้มีบารมีสามารถให้คุณให้โทษกับคุณได้ การคำว่าให้คุณให้โทษนี่คุณไม่ต้องกลัวนะครับถ้าคุณปฏิบัติดีมาโดยตลอดผู้ใหญ่หรือผู้ที่เกี่ยวข้องท่านนี้หรือหลายท่านจะเรียกว่าให้คุณประโยชน์กับคุณมีคำแนะนำหลักๆเลยคืออย่าไปมีปัญหากับผู้มีอำนาจเท่านั้นเองนะวางตัวให้ดีนอบน้อมอาถ่อมตนทำงานให้ดีมีคุณภาพแล้วคุณจะโชคดีอย่ามีปัญหากับผู้มีอำนาจแล้วคุณจะเอาตัวรอดได้อย่างดีนะครับโอเคไปกันต่อนะ อ่าทำใจสบายๆนะครับมาเสี่ยงทายไปด้วยกัน ดูได้ทุกธาตุทุกราศี อ่าการเสี่ยงทายแบบนี้ โอ้โหยินดีด้วย ราชินีเหรียญ Queen of Pentacles ใบนี้ออกมาสัญญาณแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยปรากฏขึ้นแล้วไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่นี่คือพลังงานรวมความราชินีเหรียญคือตัวแทนแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยคุณสุภาพสตรีมีโอกาสได้ยกระดับฐานะมีโอกาสก้าวหน้าในสังคมของคุณในหน้าที่การงานมีโอกาสได้โชคลาภเงินทอง ทรัพย์สินตามที่ตั้งใจหวังไว้นะครับส่วนคุณผู้ชายถ้ามาเสี่ยงทายได้ใบนี้คุณมีโอกาสเป็นดวงนารีอุปถัมภ์นะพบปะสุภาพสตรีแล้วมีโชคดีเจ้านายผู้หญิงดีลูกค้าผู้หญิงดีแบบนี้อะไรแบบนี้นารีอุปถัมภ์ผมย้ำเสมอว่าไม่ใช่อยู่เฉยๆให้ผู้หญิงเลี้ยงไม่ใช่แต่หมายความว่าติดต่อธุรกิจใดๆกับผู้หญิงเพศหญิงแล้วจะมีความโชคดีหรือจะติดต่อกับท่านที่มีจริตเป็นหญิงก็ได้เช่นกันยุคสมัยนี้เปิดกว้างแล้วใดๆก็แล้วแต่พลังงานรวมแบบนี้ตีความว่าความร่ำรวยกำลังมานะครับโอเคไปกันต่อ ดีงามมากๆนะ สิบถ้วย Ten of Cups ยินดีด้วยอีกแล้ววันนี้พลังงานดีดีสุดยอดสิบถ้วยไพ่แห่งความสมมั่งคั่งสมบูรณ์พูนสุขครอบครัวสุขสันต์ Ten of Cups ตามหน้าไพ่เลยตำราสากลแนวทางสากลนิยมว่าไว้ว่าไพ่สิบถ้วยออกมาเมื่อไหร่หมายถึงครอบครัวสุขสันต์ตามภาพไม่ว่าจะเป็นครอบครัวโดยกำเนิดพ่อแม่พี่น้องญาติสนิทมิตรสหายหรือครอบครัวที่คุณสร้างเองสามีภรรยาบุตรหลานแบบนี้บริวารได้ก็เกี่ยวข้องด้วยเช่นกันรวมไปถึงสัตว์เลี้ยงด้วยนี่เออตามหน้าไพ่นะหมาแมวเอาเป็นว่าเป็นชีวิตที่อุดมสมบูรณ์พูนสุขประมาณนี้ส่วนคุณคนโสดก็ทำนายว่าครอบครัวโดยกำเนิดของคุณพ่อแม่พี่น้องสุขสบายดีและตัวคุณเองมีโอกาสสร้างครอบครัวได้ถ้าคุณคนโสดกังวลเรื่องคู่ครองเรื่องเนื้อคู่ว่าชีวิตนี้ฉันจะมีคู่ไหมนะขอให้สบายใจเลยว่าคุณมีคู่และมีโอกาสสร้างครอบครัวเพียงแต่ว่าจะมาช้ามาเร็วแล้วแต่วาสนาของแต่ละท่านตามความเชื่อนอกจากดวงชะตาวาสนาแล้วยังอยู่ที่การวางตัวการใช้ชีวิตประจำวันด้วยถ้าคุณพบปะผู้คนบ่อยๆเป็นประจำคุณก็มีโอกาสเจอคู่ครองได้ไวขึ้นแต่ถ้าคุณค่อนข้างเก็บเนื้อเก็บตัวไม่พบใครก็อาจจะเจอคนได้ยากหน่อยแบบนี้ยกตัวอย่างให้ดูนะครับชีวิตจริงก็ยืดหยุ่นไปได้ตามสถานการณ์ของแต่ละท่านที่แน่ๆสิบถ้วยออกมาเจริญก้าวหน้าครอบครัวสุขสันต์แน่นอนโอเคไปกันต่อ นอกจากครอบครัวสุขสันต์แล้วสิบถ้วยยังหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ขั้นสุดก็ได้นะเอออิ่มหนำสำราญแบบนี้นะครับระวังน้ำหนักขึ้นนะ <laughs> โอเครักษาสุขภาพด้วยแล้วก็เออ โอ้สิบถ้วยแล้วก็มาสิบไม้เท้าไม่แปลกใจสิบไม้เท้าเป็นตัวแทนของการทำงานหนักการแบกภาระการเป็นเสาหลักของครอบครัวการเป็นผู้ดูแลกิจการใหญ่ๆเจ้าของกิจการก็ยังได้เห็นสิบไม้เท้ามาคุณไม่ต้องกลัวใบนี้เป็นไพ่ที่ดีงามสำหรับเจ้าของกิจการถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการใดๆก็แล้วแต่ไม่ว่าขนาดเล็กขนาดใหญ่คุณมาถูกทางหมายความว่าสิ่งที่คุณแบกอยู่ภาระที่คุณแบกอยู่จะทำเงินให้คุณมหาศาลในอนาคตถ้าคุณไม่ได้เป็นเจ้าของกิจการแต่เป็นคนทำงานประจำหรืองานใดๆก็แล้วแต่นะครับนะ งานคุณอาจจะหนักสักหน่อยช่วงนี้มีภาระให้แบกเยอะมีภาระต้องทำเยอะไม่ว่าจะเป็นภาระตัวเองโดยตรงหรือภาระที่คนอื่นฝากมาแบบนี้ก็ดูแลไปให้เหมาะสมกับเวลาบริหารจัดการเวลาให้ดีขอให้เชื่อมั่นว่า งานหนักแล้วคุณจะมั่งคั่ง งานหนักนี้จะนำไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวย อย่าลืมราชินีเหรียญอย่าลืมสิบถ้วยนะครับนะในบริบทนี้ทั้งสิบถ้วยทั้งราชินีเหรียญกับสิบไม้เท้าหมายถึงเหนื่อยก่อนสบายทีหลัง บางคนบอกว่าขอสบายเลยได้ไหมไม่อยากเหนื่อยอ่ะอันนี้ก็แหมไม่อยากจะนะครับนะก็แล้วแต่นะ คนเรามันต้องเหนื่อยทุกคนตื่นมาหายใจก็เหนื่อยแล้วถูกไหมครับนะกินข้าวก็เหนื่อยต้องออกแรงไปซื้ออาหารการกิน อันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวความเหนื่อยเหนื่อยแล้วดีทำไปเถอะนะครับเจริญก้าวหน้าแน่นอน ไม่มีใครไม่เหนื่อย ธรรมดาของโลกเป็นสัจธรรมโลกนะครับ ตราบใดที่ยังมีลมหายใจเออ เหนื่อยแล้วรวยเอาไหมล่ะ นะ นี่ The Moon คุณมีความกังวลอยู่ ผมดูก็รู้ไพ่ทรงนี้มา โชคดีแล้วดวงดีแล้วนะ ดวงดีขนาดนี้หน้าไพ่ขนาดนี้ดวงดี ดวงเศรษฐีดวงรวยขนาดนี้ แต่ยังมีความกังวลเพราะอะไร คุณกังวลอนาคต แม้แต่บางท่านคุณกังวลปัจจุบัน กังวลว่านาทีต่อไปชั่วโมงต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นจะไปทันนัดไหมลูกค้าจะเบี้ยวไหมลูกหนี้จะเบี้ยวไหมไอ้นู่นไอ้นี่ ลูกที่โรงเรียนเป็นยังไง <laughs> แฟนนอกลู่นอกทางไหมอะไรแบบนี้ ขออนุญาตแนะนำตามตรงไม่ได้ว่ากันนะครับ ความกังวลสามารถเกิดขึ้นได้ แต่เราก็สามารถดับมันได้เช่นกัน เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเรื่องความกังวลเป็นเรื่องชั่วคราวนะทำใจให้สงบให้สบายเป็นสมาธิเท่าที่จะทำได้ แล้วคุณจะโล่งโปร่งเบาสบาย และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ The Moon เนี่ยเวลากลางคืนบางท่านกลางวันไม่เป็นอะไร แต่กลางคืนนอนไม่หลับคิดมาก ระวังใจตัวเองสักนิดนะ คนเราคิดอะไรมักจะได้อย่างนั้น ดึงดูดสิ่งนั้นมาคิดดีก็ได้ดี ถ้าคิดไม่ดีก็มีโอกาสดึงดูดปัญหาเข้ามาทำใจให้สบายเข้าไว้ แล้วไพ่ The Moon นี้จะพลิกร้ายกลายเป็นดีได้นะครับ เออไม่ยากเลย ไม่ต้องเสียสตางค์ด้วยทำได้ทันทีเพียงเปลี่ยนความคิดเท่านั้นเอง เออนะครับ ประมาณนี้ ทำสิ่งดีๆให้ตัวเองบางทีก็ไม่ต้องไปลงทุนเสียสตางค์อะไรมากมายอยู่ที่ความคิดการกระทำหลายๆอย่างดวงชะตาเป็นเพียงส่วนประกอบเท่านั้นในการใช้เป็นแนวทางชีวิตนะครับนะแล้วก็ โอ้โห The High Priestess สวยงามใบนี้ออกมาสบายใจได้เจริญหูเจริญตาแน่นอนผมทำนายตามใบนี้ว่าเป็นไพ่ที่ดีไม่ว่าคุณจะเป็นใครทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่ใบนี้ออกมาบอกว่าให้คุณใช้ความสามารถส่วนตัวและเสน่ห์ส่วนตัวให้เกิดประโยชน์สูงสุดไม่ได้หมายความว่าให้ไปบริหารเสน่ห์กับใครอะไรในทำนองนั้นนะให้ตีความว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์ดึงดูดผู้คนใช้เสน่ห์ให้เป็นประโยชน์ในการติดต่อเจรจาการงานต่างๆค้าขายทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นงานใดๆก็แล้วแต่คนเราต้องพบปะผู้คนเป็นเรื่องปกติใช้เสน่ห์ให้เกิดประโยชน์ใช้ความสามารถให้เกิดประโยชน์แล้วคุณจะมีความเจริญก้าวหน้าอย่างแน่นอนโอเคไปกันต่อนะครับ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ เออ ขอให้สบายใจได้เลยว่าชีวิตคุณจะเรียกว่ามาถูกทางแล้วล่ะ หยิบจับอะไรก็มีโอกาสก้าวหน้า โชคดีมหาศาลกำลังมาจากบุญเก่าของคุณนี่แหละ บุญเก่าจริงด้วย เจ็ดถ้วย Seven of Cups ตัวเลือกอันหลากหลายบุญเก่าที่คุณทำไว้ตามความเชื่อกี่ภพกี่ชาติกำลังทยอยส่งผลคุณประโยชน์ให้กับคุณแล้วนะครับ คุณที่เคยกังวลว่าชีวิตไม่ค่อยมีทางเลือกไม่ค่อยมีทางไปนับจากนี้คุณจะมีทางเลือกมากมายเข้ามา ทั้งเรื่องการงานการเงินเรื่องส่วนตัวแม้แต่เรื่องความสัมพันธ์นะ จะมีทางเลือกมากมายเลือกดีๆก็แล้วกันส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่จะเป็นทางเลือกที่ดีเข้ามาแต่ก็เป็นไปได้ที่มันไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบอาจจะมีของไม่ดีปนเข้ามาได้ก็ตาดีได้ตาร้ายเสียเลือกพิจารณาสิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิตอย่างมีสติแล้วคุณจะโชคดีแน่นอนบุญเก่ากำลังมาแล้วนะครับนะรับไว้เลยโอเคไปกันต่อ ลุ้นไปด้วยกันลุ้นลุ้นลุ้น เสี่ยงทายแบบนี้สุดสุดเก้าเหรียญอ่า Nine of Pentacles รวยใบนี้ก็ไพ่เศรษฐีความอุดมสมบูรณ์พูนสุขเกือบจะ perfect ชีวิตคนเราไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบแต่เก้าเหรียญก็หมายถึงอิ่มหนำสำราญอุดมสมบูรณ์เงินเหลือๆบางท่านที่มาแย้งว่าตอนนี้ไม่ค่อยมีเงินเลยในอนาคตท่านจะมีการลืมตาอ้าปากได้การเงินจะฟื้นคืนขึ้นมาดีขึ้นส่วนท่านที่สุขสบายอยู่แล้วมีโอกาสที่สุขสบายยิ่งขึ้นแบบนี้เก้าเหรียญออกมายังไงก็เป็นดวงอุดมสมบูรณ์แต่ก็เราไม่ได้พึ่งดวงอย่างเดียวนะครับผมแนะนำอยู่เสมอว่าไม่ใช่จะมางมงายปักใจว่าเอ้ยได้ไพ่เก้าเหรียญรวยแล้วไม่ใช่ถ้าชีวิตจริงของคุณบางท่านนะดวงดีแต่ฟุ่มเฟือยขออนุญาตไม่ได้ว่านะอันนี้ขออนุญาตยกตัวอย่างดวงดีแต่ใช้เงินไม่รอบคอบก็มีโอกาสที่จะร่อยหรอเช่นกันประมาณนี้นะครับดวงดีแล้วต้องทำดีด้วยนะโอเคประมาณนี้ไปกันต่อนะครับพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆดวงดีแล้วต้องคิดดีทำดีด้วยนะถึงจะได้ผลดีแต่ขอให้เชื่อในบุญเก่าของคุณได้เลย นี่บุญเก่าจริงๆ confirm หัวข้อนี้เลย Judgment คำพิพากษาวันพิพากษาคุณไม่ต้องกลัวใบนี้คำพิพากษาวันพิพากษาถ้าคุณทำดีมาโดยตลอดแปลว่าคุณกำลังจะได้ดีแต่ใบนี้ก็ต้องเตือนตรงๆนิดเดียวนะเตือนไว้สักหน่อยว่าถ้าคุณเคยทำสิ่งใดผิดพลาดมาคุณก็ต้องรับผลของความผิดพลาดนั้นเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้ารู้ตัวว่าทำอะไรผิดพลาดไว้ก็แก้ไขให้มันถูกต้องซะนะแต่ถ้าคุณที่ทำดีทำถูกต้องมาโดยตลอดไม่ต้องวิตกกังวลอนาคตได้ผลดีโชคดีมั่งคั่งร่ำรวยแน่นอนรับไว้นะครับทำดีได้ดีครับผมโอเคมาดูกันต่อนะครับอ่ามาลุ้นไปด้วยกันเสี่ยงทายไปด้วยกัน วันนี้จะมีไพ่ double ใดๆออกมาหรือไม่ โชคดีทวีคูณจะมีหรือไม่วันนี้มาลุ้นกันนะครับ The Chariot เอ้ย การเดินทางเด่น ไปโน่นมานี่บ่อยๆ แล้วจะมีโชค เดินทางแล้วจะมีโชค หรือทำนายได้อีกอย่างว่า สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณทำตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนของความก้าวหน้า เชื่อมั่นได้เลยว่ามาถูกทาง และอีกความหมายหนึ่งตามตำราสากลว่าไว้ The Chariot นี้นอกจากเป็นไพ่ของตัวแทนของราศีกรกฎแล้ว อาอาชีพที่ต้องเดินทางบ่อยๆ ก็เด่นนะครับนะอย่างยกตัวอย่างเช่นนักบินคนขับยานพาหนะต่างๆ ขนส่งแอร์โฮสเตสสจวตหรือใครก็แล้วแต่เซลล์อะไรเงี้ยพนักงานขายที่ต้องเดินทางเป็นประจำอาชีพใดก็แล้วแต่ที่เดินทางเป็นประจำคุณจะสร้างรายได้ได้อย่างมหาศาลงดงามณ จังหวัดนี้เลยนะครับหรือแม้แต่คุณที่ทำงานอยู่กับที่ไม่ค่อยได้ไปไหน จะหาโอกาสเดินทางบ้างในวันหยุดในวันว่างก็เป็นการเสริมดวงชะตาได้เช่นกันเออเดินทางไปทำบุญไหว้พระตามที่ต่างๆแบบนี้เดินทางไปมูตามที่ต่างๆแบบนี้เดินทางแล้วรวยแล้วเฮงแล้วปังนะแต่ไม่ได้แปลว่าต้องเดินทางตลอดนะแล้วแต่ความสะดวกนะครับเอาตามความเหมาะสมนะโอเคไปกันต่อนะครับแล้วก็อืม พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเออมาลุ้นกัน จะมีไพ่ double หรือไม่โอ้ double พูดไม่ทันขาดคำและไม่ธรรมดา double ที่ราชินีเหรียญคุณครับ Queen of Pentacles ใบที่สองออกมาแล้ววันนี้วันนี้เรามีราชินีเหรียญสองใบนะครับโอ้โหเห็นเห็นไม่ธรรมดาราชินีเหรียญสองใบจากสองสำรับราชินีเหรียญ Queen of Pentacles Double นั่นหมายความว่าตามความเชื่อตามการเสี่ยงทายนี้ตามดวงชะตาคุณควรที่จะมีโอกาสร่ำรวยมั่งคั่งเป็นมหาเศรษฐีทวีคูณแบบนี้รับไว้เลยนะผมรับด้วยคนโชคดีขนาดนี้ไม่ได้ออกบ่อยๆการเปิดไพ่สองสำรับการมีไพ่ double ออกมาเป็นการย้ำชัดว่าพลังงานนี้ตรงมีโอกาสเกิดขึ้นเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เผื่อใจไว้สัก สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้อะไรแบบนี้นะครับโชคดีมหาศาลมาแล้วรับไว้เลยนะราชินีเหรียญ double ไม่ธรรมดารวยนะชีวิตนี้คุณร่ำรวยแน่นอนที่เหลืออยู่ที่การกระทำนะดวงดีแล้วที่เหลืออยู่ที่การกระทำนะครับและความตั้งใจจริงเอามาดูกันต่อกำลังใจมาแล้วนะกำลังใจดีๆรับไว้เป็นกำลังใจนะครับดูดวงอย่างงมงายอย่าปักใจเชื่อว่ามันต้องเกิดขึ้นแน่ๆฉันนั่งรอนอนรอไม่ได้นะดวงดีแล้วลุกไปขยันเลยนะรีบขยันเลยนะครับโอเคไปกันต่อ โอ้เจ็ดดาบ Seven of Swords ใบนี้อ่าเป็นไพ่มีดีมีร้ายเอาในทางที่ดีก่อนในทางที่ดีคือคุณจะได้รับข่าวสารต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อตัวคุณส่วนในทางที่ต้องติงต้องเตือนกันคือระวังคนนินทาลับหลังหรือคนพูดถึงคุณในทางไม่ดีไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องหัวเสียหัวร้อนเพราะอะไรที่เขาพูดถึงเราในทางไม่ดีเพราะเราดีกว่าเขาเออบางทีคุณบางคนกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นชีวิตกำลังดีกำลังมั่งคั่งร่ำรวยคนอิจฉาเป็นเรื่องปกติไม่ต้องไปใส่ใจ ให้มองคำวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆเหล่านั้นเป็น สิ่งที่ผ่านหูเข้ามา ถ้าใครเขาวิจารณ์เราอย่างสร้างสรรค์ เอ้ย มันจริงนี่หว่า เราก็รับฟังคำวิจารณ์เหล่านั้นเอาไว้ปรับปรุงตัวเอง เกิดประโยชน์ได้นะครับ แต่ถ้าเขาพูดเรื่องไม่จริงใส่ร้ายอะไรเรา เราก็ไม่ต้องไปใส่ใจ เพราะเราไม่ได้เป็นอย่างนั้น เดี๋ยวกรรมก็สนองคนเหล่านั้นเอง ไม่ต้องใส่ใจใบนี้นะครับ คนกำลังเฮงกำลังรวยย่อมมีมารผจญเป็นธรรมดา โอเคไปกันต่อนะ สบายๆ ทำใจสบายๆเข้าไว้เดี๋ยวดีเอง เออ นี่เดทใบนี้มาถ้าใบเดียวน่าหวั่นใจ แต่บริบทที่ดีงามขนาดนี้ผมมองว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ขอใบขยายเดทสักหนึ่งใบว่าเดทจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในทำนองไหนในด้านใด มาลุ้นกัน แต่ผมเชื่อว่าดี วันนี้ขึ้นต้นด้วย The World แถมมีไพ่การเงินโชคลาภแล้วก็มีราชินีเหรียญถึง double สองใบ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีแน่นอน ดีแน่นอนเอ้ย ราชาไม้เท้า King of Wands นะครับ ธาตุไฟเด่น แล้วก็คุณมีโอกาสได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่จริงๆด้วยนะ มีโอกาสได้โอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่ เจ้านายญาติผู้ใหญ่ หรือใครก็แล้วแต่ที่มีอำนาจที่มีความเกี่ยวข้องกับคุณอยู่ และมีโอกาสได้กัลยาณมิตรที่ดี คนค้าขายมีโอกาสได้ลูกค้าใหม่ระดับที่เรียกว่าซื้อเยอะๆ จ่ายทีละเยอะๆ ซื้อล็อตใหญ่ๆ ลูกค้า วี ไอ พี แบบนี้เป็นไปได้ ขอให้สบายใจได้เลยว่าการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับคุณเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีอย่างแน่นอน โอเค ไปกันต่อนะครับ มาลุ้นไปด้วยกัน ลุ้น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  พลังงานดีดีวันนี้ อภิมหาเศรษฐียกกำลังสองทวีคูณสองเท่าไม่ธรรมดา ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ โอ้โห ราชินีถ้วย ยินดีด้วย Queen of Cups คุณจะเป็นที่รักของผู้คนนะครับ คิดอ่านการใดทำกิจการใดมีคนสนับสนุนแน่นอน และยังมีโอกาสได้กัลยาณมิตร มีโอกาสเจอคนน่ารักอีกด้วยนะครับ โอเค ไปกันต่อ ไม่ธรรมดาวันนี้ดีงามมากๆ โอ้ เป็นสิ่งที่ดีนะครับ พลังงานแบบนี้เรียกว่าถ้าคุณนะ ดวงดีแล้วคุณตั้งใจดีคิดดีทำดี คุณไปโลดผ่านฉลุย ร่ำรวยมั่งคั่งตามดวงชะตาแน่นอน ย้ำเลยนะว่าดูดวงอย่าไปงมงาย อ่า ไม่ใช่ดวงดีแล้วนั่งรอเฉยๆ มันจะไม่เกิดอะไรขึ้น ดวงดีแล้วต้องรีบไปทำความดีนะครับ อ่า โอ้โห สองถ้วย Two of Cups ไม่ธรรมดาธาตุน้ำมาเด่นเลย แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์เด่นมาก ใบนี้ดีนะ ออกมาในเรื่องของบุญเก่า นั่นแปลว่าคุณมีโชควาสนาที่จะดึงดูดผู้คนเข้ามาอุดหนุนจุนเจือคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่ผู้คนส่วนใหญ่จะรักคุณ ต่อให้มีคนไม่ชอบเราบ้างเป็นเรื่องปกติ ช่างเขาไม่ต้องไปใส่ใจ คนส่วนใหญ่รักคุณ คนส่วนใหญ่ชอบคุณ มีโอกาสมีชื่อเสียงได้ด้วยใบนี้นะ ในแวดวงของคุณเองไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ก็แล้ว แต่ไม่จำเป็นต้องเป็นดารานักร้องศิลปินอะไร ทุกอาชีพสามารถมีชื่อเสียงได้สมัยนี้ และอีกความหมายหนึ่งที่พลาดไม่ได้สองถ้วยนี้ออกมา เนื้อคู่ครับ ถ้าคุณคนโสดที่รอการมีคู่อยากมีแฟนอยากมีคู่คุณมีโอกาสได้สมหวังมีโอกาสเจอคนที่เหมาะสม ส่วนคนที่มีคู่แล้วแปลว่าความรักของคุณมาถูกทางและดีงามแบบนี้ รับไว้เลยนะ เป็นดวงเสน่ห์เมตตามหานิยมก็ได้ทำมาค้าคล่องแบบนี้เอารวยรวยรวยรับไว้เฮงเฮงปังปังกันนะครับ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆอืม โอ้โห The Sun ออกมาสบายใจได้แล้ว ทั้งหลายทั้งปวงที่เปิดกันมาวันนี้ The Sun ครอบคลุมไว้แล้ว เราดูไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีกันเป็นประจำเรารู้ดีตามสากลนิยมตำราสากลว่าไว้เมื่อใดที่ The Sun ปรากฏเมื่อนั้นคือประสบความสำเร็จทุกประการอ่ะตามวาสนาเลยถ้าทำดีมาโดยตลอดคุณคาดหวังได้เลยว่าสิ่งที่คุณทำอยู่จะประสบความสำเร็จอย่างสูงสุด The Sun ไม่ได้ออกง่ายๆไม่ได้ออกบ่อยๆเป็นไพ่ major ที่บ่งบอกชัดเจนว่าคุณมาถูกทางคุณจะประสบความสำเร็จสิ่งดีๆกำลังมาคนที่ลำบากอยู่จะเจอทางสว่างคนที่สุขสบายอยู่แล้วจะสุขสบายยิ่งขึ้นรับไว้เลยนะครับวันนี้มีไพ่ที่ดีงามมากมายทั้งไพ่เศรษฐีและ The Sun มากำกับสุขสบายแน่นอนดวงดีแล้วที่เหลือคือไปทำความดีนะย้ำเสมอเลยนะครับนะดวงดีแล้วที่เหลือคือไปทำความดีโอเคไปกันต่ออีกสักสองใบนะครับ จริงๆ The Sun ออกไปแล้วนี่แทบไม่ต้องเปิดเพิ่มแล้วแต่ขอ confirm อีกสักสองใบโอเค โอ้โห Temperance ใบนี้ออกมาสบายใจได้ confirm เลยว่า balance ชีวิตให้ดีนะครับบริหารจัดการชีวิตให้ดีแล้วคุณจะมีความสุขความเจริญแน่นอนและใบนี้ยังยืนยันว่าที่เราเปิดไพ่มาทั้งหมดในวันนี้ จะเป็นไปตามนั้นนะความแม่นยำเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณศรัทธาจริงคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จตามนั้นเล่อรับไว้เลยนะครับโอเคขออีกหนึ่งใบ confirm สรุปจบสวยๆวันนี้ขออีกสักหนึ่งใบนะครับ จะได้อะไรมาลุ้นกันลุ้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 น โอ้โหสามไม้เท้าสวยงาม ก้าวหน้าแน่นอนคาดหวังสิ่งใดรอคอยสิ่งใดจะได้จะสมหวังตามกำลังตามความศรัทธาและตามความมุ่งมั่นตั้งใจดวงดีแล้วอย่าลืมทำความดีโอเคสวยงามวันนี้นะครับขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ